ทาซานได้รับการขอร้องจากเจ้าทาซานและเพื่อนจึงมาเยี่ยมประเทศจีนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกผู้ชนะเลิศของ32สำนักที่ไปหัวจัดขึ้น คู่แข่งขันคือผู้ที่กุมอำนาจตะวันตกที่แท้จริงที่ส่งนักฆ่าผู้สังหารทาซานนั้นเป็นแผนชั่วของโอคิความจริงแล้วการแข่งขันของไปหัวและมังกรดำ กำหนดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนของวรยุทธ์เท่านั้น แต่ได้กลายเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือด หลังจากหน่วยหน้าของไปหัวอาจารย์เรียวได้รับบาดเจ็บแล้วมือรองเจ้าก็พ่ายแพ้เช่นเดียวกันสุดท้ายทาซานจึงต้องลงสนามเองโอคิสั่งให้โระยิงทาซานแต่โอคิกลัวแผนชั่วของเขาถูกเปิดเผยจึงฆ่าโระปิดปากแต่ทาซานถูกปืนยิงไม่ตายและทำให้โกรธเคืองโอคิที่ทำร้ายโระจึงตัดสินใจสู้กับโอคิในที่สุด เสนอตอนเสือผจญสิงห์ เอ้ยมันยังไงกันเนี่ยความไวเหนือกว่าตอนที่สู้กับฉันมากเลยนี่เกินอะไรเนี่ย อาจารย์คืนสู่ความไวที่เขาเคยมีมาก่อนแล้วแต่ทำไมถึงไวอย่างนี้นะ
ความจริงนี่ไม่ใช่ทาซานตัวจริงหรอก
อะหา
เพราะทาซานนุ่งกางเกงการเคลื่อนไหวจึงได้ช้าลงอะสิ
โอ้โห ทำไมถึงผิดกันมากขนาดนี้เชียว หลบแล้ว หลบแล้วหลบพ้นอีกแล้วทาซานหลบและพ้นหมัดมังกรไฟอย่างง่ายดายเหลือเกิน
เฮ้ย
อะไรฮะเหนื่อยแล้วสิท่า ฮะ เป็นไงไม่พอใจหรือไงขณะนี้นายเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้แล้วนายกลายเป็นผู้อ่อนแอคนหนึ่งแล้วรู้ตัวไหม
ทาซานฉันจะฆ่าแกให้ได้ทาซาน
ก็เอาสิ
เขาเคลื่อนไหวได้เร็วมากเลย
เหมือนกับความไวของสัตว์ป่ายังไงอย่างนั้นเลย
จริงสิอาจารย์กำลังเคลื่อนไหวด้วยพลังของสัตว์ป่ายังไงเล่า
มันคืออะไรเล่า
ฮะ
มันคืออะไรฮะมันคืออะไร สายตาของเขากำลังทำอะไรนี่เรียกว่าการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หากเสียจิตในการต่อสู้ไปจะทำให้เราไม่สบายใจฉันต้องฆ่าทาซานให้ได้สายตาเขาบ้าเอ้ยบังอาจดูถูกฉันโอคิถึงขนาดนี้เชียวละเฮ้ยดูถูกในสายตาโอ้ยโอ้ย
อะไร นี่นะนี่บีบนี่
เฮ้ย
นี่ไงนี่เสือร้ายโจมตีนี่นะชนะแล้วชนะแล้วนี่นะทุบหน้าอกพลังคิงคองออกมานี่นะนี่นะ
โอ้ย พลังระเบิด คราวนี้ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ย
นี่เอาทาซานยอดหน้าไม่ได้นะความไวสู้ทาซานไม่ได้เลยทาซานรู้ตายทั้งหมดแล้วโอ้โหแย่แล้วงานนี้ เอาละนี่มวยปล้ำทาซานนี่ล็อกเลยแล้วนี่ท่านี้
กระบวนท่านี้ก็ได้มันมาจากในป่าเทคนิคเล่นมวยปล้ำชื่อเขาก็เหมือนกันใส่เห็ดร็อกโยนกุ้งแห้งจากนั้นก็ยึดด้วยแขนและขา
อ๋อฮะ ไฟเห็ดล็อกนี่
โอ้โหวิธีเดิมวิธีเดิม
ใช่ และจากนั้นเป็นหมาชี้ฟันชี้ตาย
บีบนี่ใช่
โอ้ ย
ตอกเสาเข็มหัวแตกแน่นอนชนะแล้วทาซาน
นี่ นี่ไฟเห็ดล็อก
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่มันวิชาอะไรเนี่ยฮะใน32สำนักไม่มีสำนักไหนที่มีวิชามวยแบบนี้เลย
ดีมากดีมากเฮ้เฮ้
อ๋อ
วิชามวยยูโดธรรมดา กลับเล่นงานเราซะน่วมไปเลย
แบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ ฟื้นจากความตายฟื้นจากความตายรวมพลังเป็นหนึ่งพิชิตความตายรวมพลังเป็นหนึ่งพิชิตความตายจงฝืนขึ้นมาโอ้มันแล้วก็เกย
ยาก พลังฟ้าดิน พลังจักรวาล จากสี่ทิศรวมอยู่ที่ข้าเพียงคนเดียวระวังนะทาซานมันคือมาเทวดาสายฟ้า
ฮะ ฮะ
หลายกาจกว่ามาเทวดาสายฟ้าคู่นี้ต้องโอคีกลายเป็นสีขาวไปหมดรวมพลังทั้งตัวอยู่ที่หมัดเดียวให้จงได้สิ
อาจารย์ระวังหน่อยนะ
ยากพลังพระอาทิตย์
โอ้โหสว่างมากแสบตา
ยาก
โอ้โห
แกเล่นงานฉันมาหลายกระบวนท่าแล้ว หมัดทั้งหมดนี้ฉันจะคืนให้กับแกบ้างคอยดูก็แล้วกันยาก
แกเลย อะไรหลบได้ไม่ต้องห่วงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแน่จริงรับสิอย่าหลบรับบัตรข้าทาซาน
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อ่ะ
นี่คือสุดยอดจากพลังของข้าลองลิ้มรสบัตรเพชฌฆาตของข้าดูบ้างสิ
โอ้ โอ้โห โอ้โห แรงมาก
ว่าจะเป็นยังไง
โอ้อย่าเข้าใกล้กลิ่นปาก
หา
ไปเลยหมัดเพชฌฆาตของข้า
เฮ้ยนี่นะไปแล้ว
อะไรกันเนี่ยหลบได้อีกว้าอุ้ยมันหลบได้โอ้ย
นี่วางขา นี่ยอมแพ้ชนะโอคิ
เฮ้ยเขายังไม่ได้เริ่มเลย
อะไรนะ
ยังไม่ได้เริ่ม
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่มันพลังที่เราเพิ่งหลบไปนี่นะ
นี่แหละฮะเขาถึงเรียกว่าหมัดเพชฌฆาตพลังของมันที่ซัดออกมาควบคุมได้ตามอารมณ์ของข้าจนกระทั่งศัตรูต้องพ่ายแพ้ไปทาซานคิดว่าจะหลบได้เหรอไม่มีทาง
โอ้โห ฮะอะไรอะ เฮ้ย
ไม่มีทางหลบได้หรอกนี่
ฮะ เฮ้ยโอ้โห
นะหลบได้อีก
นี่นะโอ้โห
อุ้ย เอ้ย จะหลบไปได้สักนานแค่ไหน ทาซานไม่ว่านายจะดิ้นรนยังไงก็หลบหมัดของฉันไปไม่พ้นหรอกนะตอนที่นายอ่อนเพลียก็คือที่ฉันจะช่วยให้นายล้มแล้วก็รับด้วยหมัดเพชฌฆาตอีกลูกหนึ่งแค่นี้ก็เสร็จแน่นอน
เฮ้ย โอ้โห โอ้แย่แล้วร่างกายอ่อนเพลียมากขึ้นงี้ต่อไปคงไม่ดีแน่เลย
นี่กำลังแข่งขันนะไหนมองอะไรอยู่
เสร็จฉันแน่ทาซานเสร็จฉันแน่
ฮะ รู้ย เวียงไปเลยโย่ จุ๊บโอ้โหเฉียวไป
ทาซาน
อาจารย์
ยืนหยัดสู้ต่อไป
เหตุการณ์แย่มากเลย
ทาซานลุกขึ้นมา
ทาซาน
โอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน อาจารย์ต้องสู้เขานะ โอ้ฟื้น ฮะ ฟื้น
<laughs>
ฮะ มาเลย
เฮ้ยนั่นอะไรนะฮะเป็นอะไรไปเหรอ
รู้สึกมีพลังสูงอย่างหนึ่ง
ของใครอะ
ไม่ใช่โอคิหรอก
งานของใครเล่า
นั่นแน่นอนเลยของทาซาน
ฮะของอาจารย์เหรอ
เฮ้ย อย่าทำเป็นฉลาดไปหน่อยเลยนะทาซาน
เฮ้ย
เฮ้ย เขากำลังทำอะไรของเขาอยู่นะฮะ
เขาใช้ส้นเท้ายืนน่ะทาซานคิดจะทำอะไรของเขานะ
หรือว่าทาซานจะทาซาน
อันตรายมากนะ ไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาแล้วอันตรายมาก
ทาซานคิดจะทำอะไรอ่ะ
ขอให้เร็วขึ้นอีก1 นาทีหรือ1 วินาที เราจะต้องรับมือเขาอย่างเต็มที่ให้ได้ มาเลยเจ้าโอคิอาจารย์
ทาซาน
เขาจะทำได้หรือเปล่าเนี่ย
เข้ามาเลยเจ้าโอคิ เข้ามาเลย
รับสิไม่ว่านายจะทำยังไงเพื่อตัวฉันเองแล้วฉันจะต้องเอาชนะให้ได้เลยรับหมัดให้ดี
อะไร ฉันรับอยู่มาเลย เย้ยโย ฮะ
หากนายรับหมัดนี้ไหวแล้วก็
อ๋อโอ้
ลองรับดูก็แล้วกัน
โอ้เราไม่มีทางหนีแล้วโอ้เฮ้ยสู้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
ทาซาน
ฉันจะใช้พลังหมัดของฉันฆ่าทาซานให้ได้
อ๋อ
คอยดู
อ๋ออ๋อ อ๋ออะไรเนี่ยโอ้โหโอ้ย โอ้ยหรือว่าพลังของเราจะหยุดเขาไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห อ๋อ ฮะแย่แล้วแม้แต่อาจารย์ก็ยังเอาชนะเขาไม่ได้เลยเนี่ยเอ้ยอ๋ออ๋อ เราจะปล่อยให้คนในสนามประลองบาดเจ็บไม่ได้อีกแล้ว เราต้องเหมือนสัตว์ที่แอฟริกา รู้สึกมีพลังที่แรงมากเข้ามา เรารับรู้ความรู้สึกได้
แต่นี่ไม่ใช่ของโอคินะพลังอันเนี้ยเป็นพลังของทาซานของทาซาน
อ๋อเราจะต้องเหมือนสัตว์ที่แอฟริกาเหมือนสัตว์ที่แอฟริกาเหมือนสัตว์ที่แอฟริกา ต้อง รู้สึกให้ได้ ออกมาพลังมหาศาลจงมาช่วยข้าในบัดนี้
พลังที่เขาขึ้นมาจากกลุ่มนี้มันมาจากไหนกันแน่นะ แรดช้างเสือจระเข้หมีล้วนปรากฏตัวฮะแม้แต่แมลงต่างๆก็มาช่วยต้านพลังของข้าให้อยู่หลังทาซานนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ย่อ อ๋อ
เราไม่เคยเห็นพลังหมัดชนิดนี้มาก่อนเลยนี่นะ
ดันไว้
มันพลังหมัดอะไรกันนักหนาเนี่ย
พลังอะไรเนี่ย
ทาซานในที่สุดฉันเข้าใจแล้ว จิตใจที่รักต่อแอฟริกาอันกว้างขวางของท่าน และสัตว์อีกมากมายที่สนับสนุนท่านอยู่ทาซาน ทาซาน
พลังหมัดของฉันยา
เฮ้ย
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเพราะอะไรฉันถึงล้มเขาไม่ได้นะมันเพราะอะไร
เฮ้ย จะบอกให้นายล้มฉันไม่ลงหรอกเพราะพลังของสัตว์ป่าทุกตัวช่วยผลักฉันอยู่ไม่ว่าพลังอะไรก็ต้านมันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้คอยดู อ๋อทำได้ดีมากเลย
อย่าให้
ยอดเลย
เยี่ยมเลย
แน่จริงพลังเขาทำลายโอคิลงได้จริงๆด้วยนะนี่นะ
อันว่าพลังนั้นน่ะเป็นพลังจิตที่ทุกคนมีอยู่แต่ของทาซานน่ะต่างจากของเราของเขาน่ะเป็นพลังที่ออกมาจากภายใน
ก็เลยทำให้นายแปลกใจใช่หรือเปล่าเล่า
ที่แปลกใจกว่าก็คือฉันก็คือโอคิ
เป็นไงพอหรือยังโอคิแพ้ชนะก็เห็นชัดอยู่แล้วนี่ เหนื่อยสิ อะไรฮะไม่ต้องไหว้
เอ้ยแปลกจังเลยพลังกลุ่มนั้นน่ะไม่ได้มุ่งไปที่ทาซานนี่นะทำไมเป็นอย่างนั้นได้
นายว่าไงนะ
ก็พลังของโอคิน่ะ ไม่ได้มุ่งไปที่ทาซาน
ฮะเฮ้ย
นายหมายความว่ายังไงกันฉันไม่เข้าใจพลังของโอคิพลังโอคิรับไว้ฉันจะต้องล้มอาจารย์ไดโตะเหรียญหัวหากนางตายแล้วก็ไปหัวจะขาดผู้สืบทอดและไม่มีคุณสมบัติจะคุม32พรรคไม่ได้อย่างเด็ดขาดเหรียญหัว
ฮะ
คุณเหลียนหัว
เฮ้ย มันทำไม่ดีมากเลย
เหลียน
ทุกอย่างจบลงแล้ว เขาคิดจะฆ่าอาจารย์ไดโตะเหรอเนี่ย ไม่น่าเลย พี่ใหญ่ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยคนที่มีฐานะอย่างโอคิไม่ควรทำเรื่องอย่างนี้มันตามช้าเกินไปแล้วยอมไม่ได้พูดมากนะเด็กๆห้ามพูดมากพี่โอคิการโจมตีของนายมันขัดต่อกฎข้อบังคับอย่างชัดเจนนะตัดสินว่าแพ้เลย
ไม่เป็นไรหรอก เขาถูกหมัดของฉันแล้วถึงไม่สลบก็ต้องบาดเจ็บคอยดูก่อนแล้วกัน
<laughs> จบแล้วขอประกาศผลการแข่งขันไปหัวเป็นฝ่ายชนะใสเหน่งเลย อาจารย์
ทำได้ดีมาก
ยำเอ้ยยังไม่จบ
ไอ้หมอนั่นจะทำอะไรนั่น
ยังไม่จบหรอกนะนี่ขอดูนะ
มันทำอะไรอ่ะ
อาจารย์ ทำอะไรอาจารย์ ไหนรีบไปช่วยคนที่ถูกนายทำร้ายบาดเจ็บจะใช้พลังหรือไงก็ตามรีบรักษาเขาให้ได้
อย่าพูดมากนะ ฉันมีพลังไปรักษาเขาที่ไหนกันเล่าไม่มีหรอกรู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วรู้แพ้รู้ชนะแล้วไม่ใช่เหรอโอเคฆ่าคนที่ทำร้ายนายแล้วไม่ใช่เหรอทาซานไม่ใช่ พูดความจริงมาซะเล่าความจริงให้ทุกคนฟังที่นี่เดี๋ยวนี้แล้ว
หรือจะให้ฉันพูดจากปากตัวเองล่ะว่ายังไง
เหรียญหัว กดได้
หืม
ฉันพูดก็ได้ที่โละยิงทาซาน เพราะฉันให้เงิน เขาไปรักษาลูกชายเขา
ฮะโอเคจริงเหรอเนี่ยลีโตอย่าทำตื่นเต้น เพราะยังไงเรื่องต้องเป็นงี้อยู่แล้ว พวกนายต้องการอำนาจของฝ่ายตะวันตกแม้กระทั่งทำร้ายคนอื่นก็ยอมอย่างนั้นน่ะสิ
ทาซาน
ฉันรู้สึกเสียใจมาก ที่เข้าร่วมการแข่งขันในคราวนี้ ไม่น่าเลย
ทาซาน
มีคำพูดมากมาย ไม่สามารถแสดงออกได้ ความจริงสัตว์ก็มีการแข่งแย่ง สิงโตโจมตีสัตว์ตัวอื่นเพื่ออาหารของมันแต่ว่าสิงโต จะไม่โจมตี ในสิ่งที่มันไม่ต้องการหรอกนะ มันต่อสู้เพื่อตัวเองและครอบครัวของมันเองเท่านั้นแต่มนุษย์นี่สิ สู้เพื่ออำนาจ และความอยากดึงคนที่ไม่ได้เข้าร่วมและฆ่าพวกเขาเพื่อนฝูงที่นี่และแม้แต่ตัวฉันเองก็ตาม และทุกคนจะต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวฉันสมองไม่ดี ฉันไม่รู้ว่าควรจะอธิบายยังไงถึงจะถูกต้อง มันยากที่จะ อธิบายเหลือเกิน มันกินใจมาก
ฉันเข้าใจทาซาน ฉันเข้าใจดี
และแล้วการแข่งขันก็จบสิ้นลงสำนักมังกรดำถูกสำนักไปหัวตีจนสลายและฟื้นฟูให้ไปหัวควบคุม32สำนักอีกครั้งหนึ่ง โอคิและริวโฮยอมรับว่าใช้แผนโกงในการแข่งขันได้ถูกทำโทษ ส่วนเหลียนหัว ก็ได้นั่งตำแหน่งสูงสุดของ32สำนักอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเหลียง ก็ยังอยู่กับฝ่ายตะวันตกเป็นครูฝึกสูงสุดให้กับเหลียนหัวต่อไป
王公建中、国定区根。王公建中、国定区根。
นี่อีกครึ่งปีเราพบกันที่นี่อีกครั้งนะคงจะมีทางแน่เลยอ่ะ พอฉัน น่าถึงกลายเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ทำไงดีอะนะ
ในเมื่อมันเป็นไปแล้วก็ช่างมันเถอะ นายนี่โหดเหี้ยมมาก
อย่าว่าฉันเลย ตั้งแต่อายุ4 ขวบฉันก็ถูกฝึกจากโอคิแล้วเขาทำเพื่อ ต้องการเอาชนะไปหัวในการแข่งขันที่ผ่านไป ฉันถูกฝึกอย่างเข้มงวดทุกวันสำหรับพวกเราแล้ว โอคิทำถูกต้อง ได้ยินถึงผู้นำชาวผิวขาวใช้เงินทำให้สำนักมังกรดำฝ่ายตะวันตกกลายเป็นกลุ่มนักฆ่า ตอนแรกเนี่ยรู้สึกแปลกใจมาก แต่นึกไม่ถึงว่าจะเป็นพี่และก็โอคิต้องการฆ่าฝ่ายตรงข้ามในการแข่งขันที่ผ่านไป ฉันนึกไม่ถึงจริงๆว่าเขาจะใช้เงิน เพื่อฆ่าคนในการแข่งขัน
ได้ข่าวว่าที่ลักลอบฆ่านักสู้ไปหัว3 คนก็เป็นชาวผิวขาวเหมือนกันอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
แต่ก็กรรมการก็ไม่ได้ห้ามพวกเขานี่นาสำนักมังกรดำก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันอยู่แล้วฉันก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันไม่ต้องใช้ชั่วชีวิตฉันก็ต้องทำการชดใช้เริ่มแต่วันนี้เลยสำนักมังกรดำต้องเริ่มต้นใหม่
สู้เขานะ
<laughs> ได้มา
ทั้งสองคนคงจะได้กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีมาก
ใช่แล้ว
เธอนี่เห็นแก่ตัวมากๆเลยนะสีต้า
การทอดทิ้งคนพเนจรอย่างเธอเป็นความผิดของฉัน ความผิดฉันคนเดียว
สีต้าสีต้า
คนที่อยู่ด้วยกันก็มี คนที่ต้องจากกันก็มี เรามาแต่งงานเป็นสามีภรรยาแล้วอยู่ด้วยกันดีไหมเหรียญหัว
เหลียงในโลกนี้ไม่มีอะไรง่ายอย่างนั้นหรอกนะหากเขากำหนดว่าสำนักเดียวกันจะแต่งงานกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทาสานซะสิ
ความคิดไม่เลวนี่นะใช่
กู๊ดไอเดียเลย
อะไรเรื่องกู๊ดไอเดียเหรอเดี๋ยวต้องทำงานให้มากหน่อยกินมากเดี๋ยวก็อ้วนตายหรอกนะ
ฉันมีเงินจ่ายนะนายไม่ต้องห่วงฉันหรอก
โอ้โหพวกเศรษฐีเอ้ย
เขารู้กับทาซานก็เป็นความคิดที่ดีนี่นะจริงไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็นักสู้ที่มาจากแอฟริกาทั้ง3คนก็จะกลับไปเมืองจีนได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมฉันต้องจากไปกับเหรียญหัว เพราะอะไรเพราะอะไรไปแอฟริกาที่ไกลแสนไกลมันเป็นเพราะอะไรจะไม่ไปเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าอาจารย์ไดโตะที่เป็นผู้นำฝ่ายตะวันตกแต่งงานกับคนในสำนักเดียวกันไม่ได้ นี่เป็นกฎที่กำหนดมาทั้งหมด500 ปีแล้วเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ฉันจะไปอยู่กับทาซานงั้นเหรอ แล้วท่านผู้อาวุโสแต่ละท่านล่ะมีความเห็นว่ายังไงล่ะก็ว่ากันมาเลยฮะ
เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวนะ
แล้วท่านละว่ายังไงก็พูดมาเด้ได้ยินไหมพวกเขาชี้เป็นชี้ตายต่ออนาคตเราได้นะ
จะไปเข้ากับสำนักอื่นแล้วทำไมจะไม่ได้แล้ว
จริงเหรอโอ้ขอบคุณผู้อาวุโสเป็นอันมากเลย
ไปฝึกวรยุทธ์ที่แอฟริกาเถอะไปดีเถอะนะ
อะไรนะ
เพราะว่าอาจารย์คนนั้นจะกลับแอฟริกาหากไม่ตามไปก็คงจะไม่ได้เรียนรู้
นี่มันคือความรู้นี่คือความรู้นี่คือความรู้
ใช่ความรู้ต้องตวงเอาไว้ อย่าบ้านะนี่เฮ้ยเฮ้ยเหลียงเฮ้ยจะบ้านะเหลียง
หากไม่ใช่เรื่องงี่เง่าอย่างนี้แล้วก็ดีสินะฉันอยากพบกับเหรียญหัวฉันไม่อยากจะไปจากเหรียญหัว
เฮ้ยโถ่เฮ้ยจะบ้าหรือไงเล่าเฮ้ยอย่านะอย่าเฮ้ย
ฉันไม่อยากไปเหรียญหัว
ผู้ชายที่น่าสงสาร
เฉยๆสิ เฉย
พูดมากนักมีคนที่ยอมแต่งงานด้วยก็โชคดีแล้วเราเองอยากจะแต่งงานแต่ว่าหาคู่ไม่ได้สักที โอ้ยเหรียญหัวจ๋า
หลิงหลิงจะรอเธอกลับมาไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เธอจะต้องกลับมาหาหลิงหลิงนะสีตาจ๋าสีตา รีบกลับมานะสีตา แหละอ้วก
และแล้วการเดินทางในคราวนี้ทิ้งความทรงจำให้กับทุกคนอย่างลึกซึ้งทาซานได้กลับไปแอฟริกาที่เขาคิดถึงแต่ก็ยังมีนายพรานรอทุกคนอยู่แต่ว่าทาซานจะไม่แพ้เจนก็ไม่แพ้อยู่กันอย่างปรองดองตั้งใจทำงานพรุ่งนี้พวกเราจะกลับแอฟริกาพร้อมกันแล้ว
พรุ่งนี้เราจะกลับแอฟริกาพร้อมกั
พรุ่งนี้ ใช่
น
เย้